ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม และเจ็ดห้า ตัวเน้นศูนย์ห้า ชุดสามตัว เก้าศูนย์ห้า และสี่เจ็ดสี่
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ